Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna.
Mais moi les cendres aussi, tu sais quoi, je me tâte à lui en prendre.
มันเป็นป่า
ไปสอง
หมายเจอยังเจอเจอไหนอ่ะเจอแล้วก็เรียก
ถึงบอกไงว่าให้กินกับไว้ก่อน
เออ앉아서 품만 사자.
Era
doce.
Doce por ciento hace falta. Y ponía seis por cuatro.
ไม่ชดไหน 근데 눈
아이폰 시장 갈 거예요. 거기 한국 차빙수라는 데가 있어요.
나 많잖아. 음.
อ๋อเย็ดเย็ดเย็ดใจเงี้ยคนละวันเลย
T'arrêter là-bas et regarde.
เออแต่เจ้าแต่เจ้าแต่เจ้ามาลีแล้วจันลีจันแล้วแต่แต่เจ้ามาผึ่งผึ่งข้าวอ่ะ
แล้วก็เป็นอัลบั้มเก่าที่ไม่ค่อยมีคนขุด
Well, you, you don't you haven't sat on a bike yet. Are you serious?
I want to see the concert.
The what?
Concert.
Oh yeah, on the on the leg. Was
B A A R U.
In the front. Because if it's a scooter, you can put it in front.
对对对对，那里边去那个
Oh, that's that's pretty small.
Same thing, not a big selection.
มะพร้าวอันนี้เขาทำยังไงอ่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ จากกองอำนวยการถนนคนเดินเชียงใหม่ ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา หรือหกโมงเย็นแล้วนะครับ ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยว และพ่อค้าแม่ค้า รวมทั้งกลุ่มศิลปินที่เล่นอยู่กลางถนน หรือบริเวณจุดใดจุดหนึ่งของถนนคนเดินที่ใช้เครื่องเสียงอยู่นะครับ ขอให้ท่านยุติลงชั่วขณะหนึ่ง ทั้งนี้ เพื่อเป็นการร่วมยืนตรง ร้องเพลงชาติและเคารพธงชาติไทย
Attention please, ladies and gentlemen. Please stand up for Thai national anthem at this moment.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขอบคุณค่ะ
มันเหงามือเอาเอาเอามาหลุดจากข้างล่างก่อน
실시했으면은 깨어는 깨어내.
You're gonna get back then, right?
Bouge pas, Ruben, bouge pas, Ruben.
ซอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ถนนคนเดินวันอาทิตย์จังหวัดเชียงใหม่ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก้ไข หกสิบหก เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้จากประชาสัมพันธ์กองอำนวยการแยกกลางเวียง ยินดีให้บริการทุกท่านที่สอบถามเส้นทาง หรือติดต่อประสานงานต่างๆเช่นคนพลัดหลงทรัพย์สินสูญหายหรือเหตุอื่นๆในกิจกรรมถนนคนเดินได้ เรามีเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่จราจรและตำรวจอาสาทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ พร้อมคณะกรรมการถนนคนเดินเพื่อสร้างความภูมิใจ ให้ทุกท่านในการจับจ่ายซื้อสินค้าถนนคนเดินได้อย่างปลอดภัย ถนนคนเดินเชียงใหม่ของเราเป็นถนนสายวัฒนธรรม จำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์สินค้าทำมือ ซึ่งมีอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชน ท่านจะพบกับผู้ผลิตโดยตรง และหาซื้อของฝากได้ในราคาย่อมเยา เรามีเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ท่านสามารถรับชมการแสดงโดยรอบถนนคนเดิน ถนนคนเดินของเรามีระเบียบ ข้อปฏิบัติร่วมกันพร้อมข้อมูล
ไปดูเบาๆ
เพื่อเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทุกท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งห้ามขับเคลื่อนรถยนต์รถจักรยานยนต์เข้ามาระหว่างการจัดกิจกรรมถนนคนเดินตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ข้อที่สอง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาในบริเวณถนนคนเดิน ข้อที่สามห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณถนนคนเดินในช่วงที่มีการจัดกิจกรรม ข้อที่สี่โปรดระวังทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์เป้สะพายโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปเพื่อความปลอดภัยและป้องกันความเสียหายกับตัวของท่านเอง ข้อที่ห้า หากท่านได้รับอุบัติเหตุเจ็บป่วย เรามีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพร้อมประสานกับรถฉุกเฉิน เพื่อดำเนินการช่วยเหลือต่อไป ข้อที่หก หากท่านพลัดหลงท่านสามารถขอความช่วยเหลือหรือสอบถามพ่อค้าแม่ค้า ถนนคนเดิ หรือกรรมการถนนคนเดินเพื่อประสานให้กองอำนวยการประชาสัมพันธ์เป็นกำลัง ประกาศอาหารเป็นภาพหลวงต่อไป ข้อที่เจ็ดถนนคนเดินของเรามีจุดแลกเปลี่ยนเงินตรา ตู้กดเงินท่านสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่และผู้ค้าถนนคนเดินได้ ข้อที่แปด เรามีศูนย์อาหาร ซึ่งอยู่ในวัดท่านสามารถใช้บริการได้ในวัดต่างๆเช่นวัดหมื่นล้านวัดสำเภา วัดพันต้น วัดพันเตา วัดชัยพระเกียรติวัดศรีเกิดพร้อมร้านอาหารสองข้างทางและจุดแยกต่างๆในบริเวณถนนคนเดินที่ให้บริการ ส่วนห้องน้ำนั้นจะอยู่ในวัดที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ท่านสามารถใช้บริการได้ ข้อที่เก้า ห้ามจำหน่ายหรือโฆษณาอาหารและสินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือกัญชง ในพื้นที่ถนนคนเดินเชียงใหม่และขอความร่วมมือผู้ค้าช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของถนนคนเดินเชียงใหม่ให้คงความเป็นอัตลักษณ์
อ๋อนู่นนู่น
ในการเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าของต่อไป ข้อที่สิบ ขอความร่วมมือผู้ค้าถนนคนเดินและนักท่องเที่ยว สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่หยิบจับสิ่งของ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันยังมีผู้ติดเชื้ออยู่และยังแพร่กระจายได้เร็ว เพื่อความปลอดภัยกับตัวของท่านเองและบุคคลในครอบครัวท่านครับ สิบเอ็ด โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดท่านสามารถหาทิ้งขยะได้โดยเฉพาะร้านค้าที่ขายอาหาร จึงขอความร่วมมือจากผู้ค้าถนนคนเดินช่วยรับขยะจากนักท่องเที่ยวเพื่อความสะอาดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นเสน่ห์ของถนนคนเดินเชียงใหม่ให้ยั่งยืนตลอดไป มีข้อฝากเตือนนะครับไปยังล้อเข็นล้อพ่วงหาบเร่นะครับที่นำสินค้าเข้ามาขายในพื้นที่ถนนคนเดิน ต้องขอความร่วมมือนะครับให้ท่านออกเวลานี้ด้วยนะครับออกจากพื้นที่เลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้าพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับอาจจะทำให้ล้อเข็นของท่านนะครับหรือหาบเร่หรือสิ่งของนะครับกีดขวางทางเดินนะครับการสัญจรไปมาไม่สะดวกนะครับขอให้ออกจากพื้นที่เวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นการภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ทราบถึงระเบียบและข้อปฏิบัติ พร้อมข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวเองนะครับ เชิญครับ
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Chicha on behalf of the Tourist Information Center. We would like to inform you about the history and practices of the walking street. Chiang Mai Walking Street is organized by the Chiang Mai Municipality, held on every Sunday on Rajadamnern at Sapokka Road from four P M to eleven P M The purpose of this event is to support a sustainable project for better quality of life for local people and visitors by providing activities that will make benefits the community in terms of economy and job creation. Chiang Mai Walking Street is developed to be a public area center for local people to learn their living by selling their own handmade products. Please enjoy shopping for the finest local products, Lana arts and products of different villagers. Delicious local foods and drinks can be found at these temples. For example, Mulan Temple, Kampao Temple, Pan On Temple,
ไซส์ไซส์นั้นเท่าไหร่อะครับไซส์นั้นอะข้างหลังอะ
Kam Tao Temple, Chai Temple, and Tiger Temple. To promote good health, we encourage local vendors to use natural food containers, for example, banana leaf and biodegradable bags. To keep the area clean, local vendors on this walking street are advised to provide garbage bag for visitors to drop off. These are some of the walking street rules and regulations. Please look after your belongings, wallet, backpack, camera, mobile phone. No alcohol consumption and no smoking in the walking street area. Toilets or restrooms are provided in all temples. To keep the street clean, you can also hand over your stand to any shop or vendors for food or beverage regardless if you bought from them or not. You can find food and beverage along the walking street, at the police station intersection, in all temples and courts along the walking street area. There are many currency exchange point and A T M machines located around the area. In case of emergency or in need of any assistance, please contact the Tourist Information Center at the
Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama,
ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพรำรักรำพันถึงเราสอง
你就给他，你就给他。
ก็เลยคุยกัน
นอนเรียงอีกหน่อยครับ
ยังพอแบบสามสามวันพอนะ
ค่ะ เพราะว่าพี่นุ้ยมีรายได้
เหลือข้างนอกกันได้ นอกแต่ได้
แต่ ต้องลง คนมานี่ก็เป็นเช็คนะคะ บอกเราไหวค่ะอย่างนั้นนะคะคุณมีพอไหม อย่างเงี้ยนะคะ พอดีเลยเนี่ยค่ะ เขาจะเปิดประเทศก็ใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเพราะตอนนี้เที่ยวบิน อะไรมันก็ยังบ่มีเรื่องนะคะ
เพื่อกำลังจะ
นั่นแหละค่ะพี่ก็เลยว่า
เป็นเวลาที่เหมาะสม
ลองดู หน้าไฮเนี่ย ขึ้นนะคะขึ้นหน้าขึ้นตาเหมือนกันนะ
อืม มีแรงใจ
วันละแปดพันแปดขึ้น ก็ดึงใจค่ะเพราะว่า
ที่
อื่นก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่เขาอยู่กันได้หลายคนนะพี่นุ้ยเนาะ
นั่นแหละค่ะยังไงมันก็คุ้มค่ะ โอ้กว่าจะไปถึง เริ่มหิวมากแล้วค่ะ
แม่
แกรู้ค่ะ คุณอินแกรู้คนมันน่าจะ แกมาเดินแล้วก็อ๋อ
มาซาค่ะมาซา
เขาเปลี่ยนเป็นชั่วโมงด้วยสองคนอ่ะเท้าอย่างเดียว
อ่าขายยัง
ไม่แล้วคุณ ไม่แล้ว
ถ้าเป็นเราไม่ใส่เลยเลยเพราะเราไม่
ไม่เห็นบาร์บีคิวก็เลยเดินมาดูแล้วก็เจ้าเนี้ยถูก เอานะมันได้ให้รู้เนาะ
เขาย้ายบริษัทบริษัทอเมริกา
ได้แล้วไม่ไม่เผา